โอ้น้ำโขงขึ้นหลายขนาดเลยคุณขอนไม้ก็มานำน้ำมันมาแต่ทางเชียงคานนี่นี่ เออ ขึ้นหลายคักน้ำก็ได้ ขอนไม้ก็หลาย น้ำก็หลายขอนไม้ก็หลาย เมื่อนั้นก็มีฮอดลืออันยังขอบ้านน้อยเนาะ มีฮอดบ้านน้อยน้อยมาแล้วไหลมานำ น้ำโขงปากขาดบึงกาฬ ขอนไม้ก็หลาย เออเรามาหยามมองยามค่ำเนาะเราเป็นค่าเลี้ยงงัวอยู่บ่กล้าออกไปทายเด้อ ย่านตกน้ำน้ำหลายโพดพิทยานพนครไม้มีแต่ขอนใหญ่ๆ ไหลมาน้ำน้ำก็ได้ เนี่ยเนี่ยมาหาป่าเส มองมองมาสัตว์ โอ้ขอบกล้าออกไปทะยาน น้ำไหล ไม่มันขาดมันระบ่มอง
มันเป็นพาราเรียวใช่ไหม เออ เอ้าปลามันหายแล้ว มันหายแล้ว ปลาเปิดไฟฉายดูหน่อย
โอ้โคตรไม่
โคตรไม่อีหลีไม่หลายคักได้ปลาตัวหนึ่งพอได้กินอยู่
ได้ปลายังไงไง
แต่แต่ปลาเพียบ่ ปลาตะเพียน
โอ้น้ำไหลแห้งอยู่เนาะ
โอ้ไหลแห้งหรอบ่ ไหลก็แห้งไม่ก็หลายเศษไม่ก็หลายมันติดมองเราเรากำลังดึง ออกอยู่ ฝนตกหลายมือหลายก็ได้ ว่าเป็นสองอาทิตย์ก็บ่หยุดบ่เซาจ้าเถื่อฝน
ใส่แล้วบอก
โอ้มันนี่อยู่ลานพญานาคไปมีงานตัวนี้ พอได้ยินเสียงเพลงเนี่ยเนาะ
มันนี่ร่องเอาร่องร่องจับแล้วนี่ว่า ถ้าเขาเอามือออกมันก็ติดตามมันก็ติดดอก
ได้
นี่เอาไว้มือมือไว้เลย
เนี่ยลูกก็เอามือไว้ตลอด
เออ
ได้แล้วป๋าใส่กิ้ง
ข้าจะไปเลี้ยงงัวหลายลืมใหญ่อย่ามองโอ้ระวังระวังเด้อเจ้า
ไม่ได้
วันนี้ลานโขงไปมีงานตัวนี่ วันนี้มีเสียงพอกเสียงเพลงนะแม่ เออน้ำโขงขึ้นมักหลาย อันนี้ใส่กุ้งที่ บ่กล้าไปเบิ่งดอก เหือะเหือะอยู่ตรงประปาเนาะ หลายขนาด ไหลมานำโขง ไหลมานำน้ำ